ทำยังไงให้เจอกันครั้งที่สองแล้วให้เขารักเราคะ โอ้โห เจอกันครั้งที่สองแล้วรักเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นไม่มีสมองอ่ะ อาจจะโง่มากหรือปัญญาอ่อนมากอ่ะนะฮะ คนเราเจอกันครั้งสองครั้งมันรักกันไม่ได้หรอก เพ้อเจ้อ นะ ความรักที่แท้จริงเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้การศึกษา ดูใจกันและกัน นะ ไอ้พวกที่แบบเจอกันครั้งเดียวแล้วรักกัน เจอกันสองครั้งแล้วรักกันเนี่ย อีพวกเนี้ยเขาเรียกว่าพวกคลั่งรัก คลั่งแปลว่าบ้า บ้าแปลว่าไร้สติ นะครับ ดังนั้นคนเรามันไม่ได้รักกันง่ายๆ การที่เรารู้สึกว่ารักง่ายๆเนี่ยมันคือความหลง ความหลง ความมัวเมา ความโง่เขลา ความคลั่งรัก นะครับ ดังนั้นอย่าไปหวังว่าใครที่เราเจอเราครั้งเดียวสองครั้งแล้วเขาจะรักเรา มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริง มันคือความลุ่มหลงแล้วมันก็จะหมดไป นะ อย่าเพ้อเจ้อ อย่าคิดอะไรโง่ๆ จะรักกันเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีสามเดือนหกเดือนปีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเจอกันสองครั้งแล้วรักกัน อันนี้เพ้อเจ้อนะครับ อย่าไปคิดอะไรแบบนั้น พยายามคิดอะไรที่เราจะฉลาดขึ้น อยากเจอรักแท้เนี่ย รักแท้มันต้องใช้เวลา คำว่ารักแรกพบอะสำหรับผมไม่มีอยู่จริง แรกพบแล้วรักเนี่ยคือหลง หลงรูป หลงเงินทอง หลงทรัพย์สิน หลงเปลือกภายนอก การที่เราเจอกันใหม่ๆเนี่ย เรายังไม่รู้จักเลยเขานิสัยเป็นยังไง สันดานเป็นยังไง เรื่องบนเตียงเข้ากันได้ไหม ครอบครัวพ่อแม่เขาเป็นยังไง อุปนิสัยทั่วไป ไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไง เรายังไม่รู้เลย ดังนั้นไม่มีไม่มีวันรักกันได้ อีพวกรักแรกพบนี่คือเพ้อเจ้อ ภาษานิยาย นะ คนสมัยก่อนชอบเขียนนิยาย ชอบอ่านนิยาย แล้วก็ทำให้เพ้อเจ้อ รักแรกพบ รัก at love at first sight เจอกันครั้งแรกแล้วรัก เพ้อ มึงเพ้อไง พอมึงเพ้อเนี่ย มึงก็จะอกหักได้ง่ายไง มึงก็จะโดนคนหลอกได้ง่ายไง เพราะมึงอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ โลกแห่งนวนิยาย เพ้อฝัน สร้างภาพ ความเป็นจริงเนี่ย คนเราจะรักกันเนี่ย มันต้องใช้เวลาศึกษาดูใจ มันต้องใช้เวลาพิ- พิสูจน์ตัวจริง พิสูจน์ตัวตน ถึงจะได้รู้ว่าสันดานเป็นยังไง ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง เข้ากันได้ไหม เข้ากันไม่ได้ เรื่องบนเตียงเป็นยังไง มันต้องใช้เวลา ไม่ใช่เจอกันแล้วรักแรกพบ เพ้อเจ้อนะฮะ อีพวกเพ้อเจ้อ อีพวกเพ้อเจ้อก็จะอกหัก อีพวกเพ้อเจ้อก็จะโดนหลอก โดนผู้ชายหลอก โดนหลอกเงิน โดนหลอกฟัน นี่แหละ เพราะเราเพ้อเจ้อ จำเอาไว้เลยนะครับ อย่าเป็นคนเพ้อเจ้อ อยู่ในโลกของความเป็นจริง เหตุผล เออ เข้าใจป่ะ เนี่ยเพ้อนะครับ <laughs> เพ้อเก่ง เพ้อเก่งก็โดนหลอกเก่งแหละชีวิตอะนะ จำไว้เลย อืม